เอารับพรโยม รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวิโตทินังเปตานังปกปติอิจิตังมติตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจโต สัพเพปุรังสังกปาจันโทนาโสยถามนิโชวะ ติระโสยถาสัพเพทิโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายโก ภวะอภิวาทนาสีลิส จังบัญชาใจโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุอโนสุขังพระลัง ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอความจำนง สิ่งใดประการใด ของญาติโยมทั้งหลายสิทธมัตถุอิทังพลังสิทธมัตถุอิทังพลัง จงเป็นผลสำเร็จสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ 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 ไชโย